จากที่คุณลิปโป้โดนตบมาเป็นเวลานาน และในที่สุดวันนี้ก็มาถึงวันที่เขาผู้นี้ได้มาครองอันดับหนึ่งของเซิร์ฟ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน เดี๋ยววันนี้ผมเนี่ยจะมารีวิวทีมของคุณลิปโป้เซิร์ฟเปิดมาได้ไม่ถึงสิบวัน ก็จะไปแล้วสองหมื่นกว่าบาท ไปเอาเงินมาจากไหนกันครับเนี่ย หรือว่าคุณลิปโป้จะไปแอบทำอุปกรณ์
นั่นอะไรที่ถืออยู่นั่นอะไร
ลองอุปกรณ์ครับ
อุปกรณ์อะไร
ทำอุป
เออไม่ใช่และกลับมาเข้าเรื่องดีกว่า ขั้นแรกเลยผมจะอธิบายว่า วี สิบ เนี่ยได้อะไรบ้าง อย่างแรกที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเขาจะได้ skin เงามายาชีวิญญาณมาครอบครอง ความเก่งจริงๆของชุด วี สิบ ก็คือการไปตัดลูกไฟของอีกฝ่ายให้ออก skill ไม่ได้ ตัวที่สองก็คือโลซกห้าดาว ตัวนี้เป็นตัวนอกสายตาที่หลายคนอาจมองว่าไม่เก่ง แต่ผมจะบอกว่าตัวนี้ก็เก่งเหมือนกัน เพราะเจ้าโลซกมี skill ตัดลูกไฟแถวหลัง และเมื่อเพื่อนๆปั้นเป็นดาวสูงๆ มันก็จะเพิ่มค่าหลบหลีกด้วย เอาเป็นว่าตีไปไม่ค่อยจะโดน ตัวต่อมาก็คือไต้เกี้ยวห้าดาว ใครว่าไต้เกี้ยวหิวไม่แรง มันก็หิวไม่ค่อยแรงจริงๆนั่นแหละ แต่ข้อดีของมันก็มีนะ คือไต้เกี้ยวของผมเนี่ยมันก็จะหิวสองรอบ แล้วก็สุ่มหนึ่งตัวให้ได้ skill หลบหลีก ตัวต่อมาก็คือลกซูหน้าดาว ไม่ใช่ง่ายๆนะครับที่จะปั้นตัวทองเป็นหน้าดาว เพื่อนๆที่เล่นเกมนี้อยู่ก็น่าจะรู้ดี ลกซุนนี่ก็คือตัว damage หลักประจำทีมของคุณลิปโป้ คือเจ้าลกซุนเนี่ยตีครั้งหนึ่งคือโดนทั้งทีม และที่สำคัญเนี่ยยังมี buff เลี่ยง damage และก็ต้าน cri ให้กับทีมตัวเองอีกด้วย ตัวต่อมาได้แก่กำเหลง ความโกงของกำเหลงก็คือ ซี ซี ที่มีโอกาสถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมถึงยังมี buff ที่เพิ่มความแม่นยำและก็เลี่ยง damage ตัวสุดท้ายนั่นก็คือซุนเกียนเจ็ดดาว ก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเจ็ดดาวเนี่ยเก่งอยู่แล้ว และเจ้าซุนเกียนเนี่ยมีค่าสัมพันธ์เกือบทุกตัว เกล็ดความรู้เล็กๆน้อยๆง่อก๊กเนี่ยมี skill เลี่ยง damage ที่เยอะมาก แล้วแถมยังตีแรง แล้วแถมยังเป็น skill เผาอีก เอาละครับ ถึงเวลามาล้างแค้นแล้ว